สวัสดีครับ ผมช่างนัท 8ริ้วนะครับ วันนี้มาส่งงานครับ มือสอดไม้ประดู่ครับ3ตัวนะครับ นี่ครับ เพิ่งจะเสร็จนะครับผม มีถนัดซ้ายและขวานะครับผม นี่ครับตัวนี้ถนัดขวานะครับแต่ตัวนี้ ถนัดซ้ายนะครับผม เป็นไม้ประดู่แก่นติดกับพีนะครับผม ไกเซฟนะครับ ปีกค้างคาวยาว50 เซนนะครับผม นี่ครับ เทสยิงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผม ผ่านนะครับ งานมือสอดนะครับ มีทั้งกำคอและมือสอดนะครับแต่ชุดนี้เป็น ชุดงานมือสอดนะครับ เห็นไหมแสงมันไม่ค่อยดีนะครับ ย้อน ครับ สเต็ปนี้อยู่ประมาณ 4,000 นะครับผม สเต็ปไม้ประดู่นะครับถ้า สองตัวนี้กับตัวนี้จะอยู่ 4,450 นะครับเพราะ มีหูกระวิน ติดไปให้นะครับพร้อมสายสะพาย อุปกรณ์พร้อมยิงครับจัดส่งฟรี อุปกรณ์ที่แถมก็มี ยาง2ชุดนะครับ แล้วก็ลูกดอก2ลูก สาย PE 100 ปอนด์ถัก8ยาว50 เมตรนะครับ1หลอด จัดส่งฟรีนะครับผม นี่ครับงานครับ เป็นงานทุกตัวขัดละเอียดทุกตัวนะครับ ไม่ได้ทำแบบชุยๆนะครับทำ ค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับการขัดการอะไร ไม่ได้ทำรีบๆแล้วส่ง ให้ลูกค้าแล้วรับเงินนะครับไม่ใช่นะครับ งานทุกตัวผมละเอียดทุกตัวนะครับผม สนใจก็ ทักมาสอบถามได้ครับหรือโทรมาเบอร์มือถือ095ครับ8340978นะครับ หรือแอด ไลน์ด้วยเบอร์มือถือได้เลยครับผม ชอบกำคอหรือว่ามือสอดก็ทักมาสอบถามได้ครับผม นี่ครับสเต็ปนี้อยู่ประมาณ 4,000 บาทนะครับผม แสงมัน ย้อนๆนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ฐานตัวนี้ยิงได้ลูกได้4 มิลครึ่งนะครับผมลูก5 มิลจะยิงไม่ได้นะครับผม พอล่องตัวนี้ผมเซาะแค่5 มิลนะครับผมเพื่อใส่ลูก4 มิลและ 4.5 นะครับ ถ้าจะเอายิงลูก5 มิลก็ ทักมาได้เลยครับทำได้หมดครับผม มาดูสวยๆนะครับ แปะท้ายด้วยไม้มะลิดนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ซ้ายนะครับตัวนี้ถนัดซ้าย หรือจะจับได้ทั้งสองฝั่งก็ทำได้หมดครับผม อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ปีกค้างคาวยาว50นะครับผม50 เซน อัดยางได้เต็มๆนะครับ 4-5 ชุดอัดได้หมดครับผม ไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวอะไร ระบบไกด์ไม่มีลั่นแน่นอนครับผมเซฟ นี่ยังไม่ใส่ลูกนะครับผม ถ้าแบบนี้จะอยู่ที่ 4,450 บาทนะครับผม หูกวินสแตนเลสนะครับผมไม่ใช่เหล็กลมดำหรือว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ จะมีสายสะพายแถมไปให้นะครับ สนใจก็ โทรมาเบอร์มือถือก็ได้ครับ หรือติดตามผมได้ทาง Facebook ก็ได้ครับผม ชื่อ Facebook ว่านัดกันแปดริ้วนะครับ ช่อง YouTube ก็ ช่างนัดหน้าไม้ยิงปลาแปดริ้วนะครับผม มีหลายไม้นะครับให้เลือกนะครับมีราคาเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะครับผม จนถึงหลักหมื่นก็มีนะครับผม แต่สเต็ปนี้งานมือสอดทั่วไปก็ จะอยู่ราคาที่ 4,000 นะครับมือสอดค่อนข้างจะแพงกว่ากำคอนิดนึง เพราะการเข้าโค้งต่างๆนะครับ การขัดหรือว่า อะไรมันค่อนข้างยากกว่ากำคอนะครับ เป็นทรงใหม่ของผมนะครับที่ทำ นี่ครับ ปลายเล็กแน่นอนครับรีดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว การเล็งค่อนข้างง่ายอยู่ครับ เป็นปืนเล็งรางนะครับ โอเคครับผมฝาก ช่อง YouTube ไว้ด้วยครับผมช่างนัดหน้าไม้ยิงปลาแปดริ้วนะครับ หรือกดติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ก็ได้ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ